สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวสว่านไฟฟ้าของแบรนด์ KRESS นะครับ ตัวนี้เป็นของแบรนด์เยอรมันแท้เลยอ่าขนาดจับดอกเนี่ยจะเป็น สิบสาม มิลหรือว่าสี่หุ่นนะครับ จับได้ตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า ถึง สิบสาม มิลนะครับ ตามนี้เลยสำหรับงานเจาะไม้เจาะเหล็กเลย แล้วก็ความพิเศษของรุ่นเนี่ยก็คือจะมีระดับน้ำมาให้ด้วย อ่าเวลาเราเจาะเนี่ยก็สามารถวัดได้เลย ค่าแม่นยำนะครับ ตัวนี้ ปรับหมุนซ้ายขวาได้ง่าย ๆ เลย แล้วก็มีปุ่มพักนิ้วนะครับ โอเค เสียบไปบ้านใช้งานได้เลยนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาลองเจาะไม้ให้ดูกันเจาะแบบมือเดียวเลยนะฮะไม่ต้องกดอะไรเลย แรงมากเลยนะครับตัวนี้ กับสว่านไฟฟ้า KRESS ตัวนี้ หากลูกค้าท่านใดสนใจสั่งซื้อเนี่ยสามารถแจ้งชื่อที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ